วันนี้เดินทางไปวัด ไปดูนะคะ วัดในชนบทเนาะ ว่าเป็นยังไงค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ทางไปวัด ที่เราจะไปกันก็จะปลูกอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่นะคะจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เป็นส่วนส่วนมาก แล้วก็จะมี ปลูกผลไม้หลากหลาย คือที่นี่นะคะสามารถปลูกได้ทั้ง เหนือทางใต้ได้หมดเลยนะคะ ก็แปลกดีนะคะ ตอนนี้นะคะพามาชม วัดอีกแห่งหนึ่งนะคะ กำลังสร้าง ลานปฏิบัติธรรมค่ะ แล้วก็พระอาจารย์ท่านก็ ปลูกต้นแผ่บารมี แล้วก็ต้นไม้ ต้นไม้ยืนต้นนะคะ เพื่อเป็นร่มเงา ต่อไปในอนาคตค่ะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นสวน เป็นสวนทุเรียนค่ะ คือสภาพดินที่นี่นะคะ เหมาะในการปลูกทุเรียนนะคะ ดีมากเลยค่ะ นี่นะคะที่เห็นนี่คือต้น ต้นสตอ ปลูกในภาคอีสานก็ได้ผลดีนะคะ ทั้ง ผลไม้ ทั้งทุเรียน ทั้ง เงาะ มังคุด ลองกอง สตออะไรพวกนี้นะคะ สามารถปลูกในภาคอีสานได้ ได้ผลผลิตดีแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
เออดีใจดีใจ
ค่ะ
คนเอาคนเอาเลยแหละ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเผื่อเผื่อแม่น้องด้วย
เสียแล้ว
เผื่อแล้วเผื่อแล้ว
เอาให้ไว้ยายไม้ด้วย
เขาเอานอเดียว น้อยๆเพราะว่าเขากินสองคน
หาหาสามสามเอาเลย
เอาถุงมาที่หลังเขาจะแบ่งให้
เอาก็พอดีเมื่อเดียวนี้เนาะ
ว่า
สิแบ่งของกันละบ่ได้เฮ็ดหยังปาดที่โตเสี่ยวกูเนี่ย
ก็พอดีเมื่อเดียวนี้
โอเคค่ะ พามาดูสวนทุเรียนนะคะ นี่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ ทำที่พักผ่อนข้างล่าง โอ้ ลูกอย่างใหญ่เนาะ โอ้ยมะนาวก็มี มีทุกอย่างไว้ในของกิน ว้าย
ว้าวลูกบักใหญ่เลย
อันนี้หมอนทองนี่แม่
ใช่หมอนทองหมอนทองพูดอะยังเยอะหลาย
อืม
เพิ่นเอาลูกน้องมาเฮ็ดทีละ
โอ
เอาเชือกมาขึงไว้จั่งซี้
้ ค่ะ
มามาเรื่อยๆพอลูกน้องมาก็มาก็ปลายาปลายหยังก็ให้มันหกนะ
อ๋อ หญ้านี่เขา เขาตัดเอาไม่ต้อง
ใช่
คือถ้าเกิดใช้ยายาฆ่าหญ้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
ได้แล้วแต่คนที่ทำแต่ว่า ให้ลูกน้องเอาเครื่องเขามีเครื่องตัดหญ้านะ
อืม
ใช่ แล้วในลากก็ตัดเอาลูกน้องไปประตัดประจำคือกัน
ค่ะ
ถ้าประมาณนี้ที่พาไปกินข้าวหมดแล้วสวนเลยล่ะ
สวนแรกอยู่ทางนู้นใช่ไหม
ค่ะ
เลยบ้านแม่ไปเนาะ
ใช่ที่บ้าน
อืม เดี๋ยววันหลังเราไปกันเนาะแม่
ค่ะแล้วหลังว่างก็มา
ค่ะ อันนั้นปลูกแซมหรอวะเนาะ
ใช่แซมแซมมันมันล่มมันล่มกับแซมนี่ให้ที่วางเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
โอ้ มันล่มเนาะ
มันล่มมันก็ตาย
แปลงแปลงนี้ได้ตัดนานหรือยังคะ จักปีแล้วเนี่ย
โอ้พอตะลอยตัดแล้ววะ ห้อยลากกับแบบเดียวกันเนี่ยแซมไปเรื่อยๆ
โอ้โห
หอมได้เนาะ
ทุเรียนจักปีเนาะเนี่ย
โอ้ย
ไม่หอมแล้วล่ะ มันเหมือนมีซุกเนาะ
เจ็ดแปดเก้าปีสิบปีแล้ว
โอ้ แสดงว่าเก็บมาหลายรุ่นแล้วเนาะ
หลายลูกแล้วเขาขายจนเขารวยแล้ว
โอ้
โอ้ เพราะว่า ของมันสวนเยอะ ที่เขามันไม่ใช่น้อยๆเนาะ
ค่ะ จักไร่เนาะตรงนี้
สี่ไร่เนี่ย มันก็สิบห้าไร่สิบสี่ไร่สองงานกับสิบห้าไร่
อืม
ไร่ไร่แถวนี้แหละมันสิบสี่ไร่ทุก คนสิบสี่ไร่สองงาน
อ๋อเขา เขาจัดสรรเป็นสิบสี่ไร่เนาะค่ะ
ใช่สิบสี่ไร่สองงาน
สิบสี่ไร่สองงาน
สิบสี่ไร่สองงานแต่ถ้าคนรู้จักบุกจักลุย มันให้ลูกน้องมามัดนี่เฮ้ย อาจารย์มาเบิ่งเนี่ย
ลูกศิษย์พระอาจารย์ พามาดูสวนมะม่วงค่ะ วันนี้ โอ้ยหล่นเต็มเลย มะม่วงอะไรคะพ่อ สารพัดพันธุ์ <laughs> เจ้าของไร่ค่ะ พ่อสุวรรณค่ะ
มันกรอบน่ะชอบชอบหิน
ว้าว
อะไรอย่างไรมันบอกไอ้ไอ้ขมิ้น โบแม่นที่เขาน่ะบอกบักมี่น่ะแม่
อันนั้นต้นอะไรพ่อ
เขาบอกจักนี่คือน่ะ
โอ้ มันเป็นไรนั่น
คนเป็นอะไรจ้อ
โคนเน่าแล้ว
โอ
ลาดแม่ดูแล้ว
้
ไอ้จอหลัด
เสียดายก็เนาะสูงแล้ว
ไอ้ อันนี้กำลังจะเป็นบักไอ้
จ้า
เก็บมาเลย
ค่ะค่ะพอเก็บที
กำลังเป็นหลายหน่วยแล้ว
โอ้ยชอบ
เออยังไงมังคุดเองต้นงอรุ่นนี้เอง
หมอมังคุดกำลังจะเป็น
นี่
มันไม่มีหน่วยของเอง
อย่างนี้นะคะมังคุดนะคะมังคุดมังคุด
เออ
มันเป็นแบบนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
นี่แหละมังคุด
หลายหน่วยอยู่
น้องไม่เคยเห็นมังคุดนี่
ปลูกเท่าไรก็ไม่ ไม่ได้เลยพ่อ
เนี่ย ปีแรกมันจะ
หน่วยมันหั่นน่ะดะถ่ายถ่ายเอา
อ๋อ อันนี้กี่ปีแล้วพ่อ
ถ่ายนาเจ้าของสวนนี้ที่เจ้าของสวนว่ะ
ตายแล้วถ่ายแล้ว
หนึ่งสองสามเปียเป็นสิบอยู่ไหนหลายลูกอยู่นู่นนะ
อืม
โอ้เขาต้องแต่งกิ่งมันออกอย่างนี้
นี่ บ่ได้แต่งนี่เงาะนี่จักหน่อย
เออ
โอ
อีกกินเงาะ
แต่ง
อีกจักหน่อยนี่เงาะอยู่พุ่นประมาณยี่สิบกว่าต้น
เอ้า นี่ค่ะเงาะ
มีกูย่างไหนเงาะ เออ
เงาะเงาะที่นี่อร่อยมากนะคะร่อนเนื้อร่อนหวานกรอบอร่อย
ใช่ อีกหน่อยจะดูดิมันสุกไม่ได้เบาอะเนี่ย
ค่ะ
แต่ยังไม่สุกอีกเดือนหน้า
เดือนหน้านะคะ
เงาะ มึงว่าตัดบักหมี่ไปได้เป็นตันตัวหรือสองตันถูกแล้วบักหมี่อ่อนเอาเวิร์ดเวิร์ดนั่นนี่
เตรียม กระเป๋าตังมาด้วยนะจ๊ะ
นั่นเหรอ
โอ้โห
มาตัดบักหมี่อ่อนเดี๋ยวบักหมี่แก่ก็มาเอาอีกรอบหลัง
โอ้สะออนคัก
เขาจะมาเอาอยู่บ่
ครับมาเอาโลละสามบาท
เนี่ย ต้นละสามบาทยังขายได้อยู่
ตันนึงแบบ
อะไรคะ
สามพันอยู่เลย
ขนุน
อ๋อขนุน
ขนุนโลละสามบาท
บ้านบางเงินซื้อไปมันซื้อแพงจ้ะลูกโลละสิบบาทนู่น เอาที่หลังเขาอยากได้ที่พามาหาเจ้านี่แหละ
<laughs> สามบาทหนึ่งวันนี้
เป็นสวนผสมค่ะมีทุกอย่างค่ะที่นี่
เออ
อุดมสมบูรณ์
โลละห้าบาทมาโลด
ชื่อไร่เมธานะคะ
เออห้าบาทก็ก็ได้ขาย
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
โลละห้าบาทมาเอาเลยเด้อ
เอาไม่ได้เพราะไอ้หลังไปเอาได้ยัง กินบ่ได้ทุ่ม
หาผู้ใดเขาเจ้าไอ้มาซื้อบักมี่บอกมาเอาวีเดอร์บาทถ้ามาโลด
น้องใหม่ขอได้หลายไอ้หลังมาไปดองประจำ น้องใหม่
ขนุนนะจ๊ะโลละห้าบาทมาถึงสวนเลยเด้อ ขนุนขนุน มะม่วงก็มีจ้ามะม่วง
หอมกรอบหวานอร่อย
มะม่วงก็มีมาเก็บเองโลดเลย
มีหมดทุกอย่างเลยไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เคยพอเคยเห็นงามพอเราเนี่ย
ติดต่อได้ที่เบอร์ เบอร์อะไรคะแม่
เบอร์ของแม่นั่น
อ่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามหกหก
สามหกหก
เจ็ดศูนย์แปดสอง
เจ็ดศูนย์แปดสองเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเนี่ยวันนี้
นี่มะม่วง
งามโพดงามเหลือวันนี้ ขนุนอีกขนุนอีก
ถนนก็มี
ขนุนก็มี นี่มะม่วง
ขายเป็นกิโลกิโลละห้าบาทขนุนมาเลย
ขนุนโลละห้าบาท
โอ้ยทำนี่ในพลังงานขายอยู่ประเทศ
ต้นมะม่วงนี่มัน มันคือเยียบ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 มันเป็นอะไรเนาะนี่
แมนก็นี่พอขาหน่อย
ขากลับ <laughs> เต็มรถเลย
ไปซื้อกับนั่นไรละหาสิบบาทร้อยไร่
ร้อยไร่
ครับพี่น้องครับ
ร้อยไร่กับนั่นโคกหน่อย
อ่า
บ้านขาหน่อยยังเป็นหน่อยเขาเรียนอยู่ปสามปสี่
อืม
บ้านนี้พอดีว่าเดชแปลงงงแต่งงานแล้วเขามาจัดสรรบ้าน
อ่า
จะให้คนละสิบห้าไร่กับสองงาน
ไปสอนหันดิ
ไป
สิบสี่ไร่กับสองงานเท่านั้นบาท
สิบสี่ไร่สองงานเธอ
ร้อยไร่เจ้าบ่มีเลยหมดเดี๋ยวไร่เจ้าจังคือไซ
เธออ้อมไปทั้งหมด
ผมอยู่ใส่เบิร์ดดิ
เธอนั่งทั้งหมดจังคือไซเบิร์ด
อยู่ใส่ อยู่ใส่แล้วลอยไรดิ
ไปนอกคือ
เออฉันไปจับจอง
ของพอบางคนลอยไรอยู่ใส่เบิร์ดโอ้โหกันดิ
ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์มอนเพื่อน
จ้าจ้าจ้าสาธุ
จ้าจ้า
ขอบคุณมากค่
สาธุ
เอาขอบใจหลายๆ
ะ
เฮ้ยอาจารย์
สาธุสาธุค่ะจ้า
ฮะ
ผู้ว่ามีเฮียนอยู่นี่แห้งร้อยยี่สิบคนทั้งหมด
แมนบ่